สวัสดีครับนี่เป็นเสียงจากแม่สายนะครับ ผมหงยี่นะครับก็วันนี้ก็มาเล่าเรื่องต่อเป็นเรื่องของนางรูธกับนาโอมีนะครับตอนนี้เราข้ามมาบทที่สองเนาะบทที่สองเนี่ย นางรูธนะครับนางรูธพระคัมภีร์นางรูธ บทที่สองนะครับ ข้อที่หนึ่ง ถึงข้อที่สิบสามนะครับ ทีนี้ข้อพระคัมภีร์มันจะยาวหน่อยเนาะเพราะมันเป็นเรื่องราวที่ ถูกบันทึกเป็นขั้นเป็นตอนเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญนะครับข้อพระคัมภีร์ทุกข้อพระคัมภีร์นะครับที่ถูกบันทึกไว้แล้วเราอ่านผ่านเนี่ยแล้วเราไม่เข้าใจเนี่ย ตอนหลังเราก็สามารถเข้าใจมันได้เมื่อเราอ่านเลยไปนะครับอ่านผ่านไปเรื่อยๆเราก็จะเข้าใจมันได้ <coughs> ทีนี้ <coughs> เรื่องที่เราจะอ่านวันนี้ก็คือเรื่องของนางรูธเนาะทีนี้ นางรูธก็มากับแม่สามีนะครับแม่แม่สามีที่เสียไปแล้วนะนางรูธมากับนาโอมีกลับมาจาก นางรูธเนี่ย เป็น ชาวโมอับนะครับ ทีนี้ผมก็จะอ่านพระคัมภีร์นะครับ คร่าวๆคร่าวๆ ก็จะอ่าน ผมอาจจะอาจจะอาจจะอ่านออกเสียงไม่เก่งนะครับไม่เก่ง ก็ทนฟังหน่อยนะครับบทนางรูธบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงสามนะครับฝั่งนาโอมีนั้นมีญาตินาโอมีมีญาตินะครับ สามีคนหนึ่ง <coughs> ญาติของสามีคนหนึ่ง เป็นคนมั่งมี มั่งมีในในที่นี้เนี่ยเป็นเจ้าคนนายคนเนาะ ทุกคนอาจจะเข้าใจ แต่ คนมั่งมีเนี่ยไม่ใช่ศัพท์ที่เราใช้ประจำเนาะ เจ้าคนนายคนนะถ้าพูดถึง คนไทยฮะวัฒนธรรมไทยก็คือเป็นเจ้าคนนายคนครับ ตระกูลเดียวกับ เอลิเมเลกเอลิเมเลกก็คือสามีของนาโอมีนะครับ ผมจะอ่านไปและอธิบายไปด้วยนะครับเพื่อผมจะไม่ได้พลาดพระคัมภีร์สักข้อหนึ่งที่จะอธิบายนะครับแล้ว ผมจะอ่านอันนี้เป็นข้อที่หนึ่งนะครับผมก็จะอ่านข้อที่สองข้อที่สามไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ อธิบายไปด้วยนะครับ ข้อที่สองนะครับและนางรูธชาวโมอับจึงพูดกับนาโอมีว่า นางรูธชาวโมอับจึงพูดกับนาโอมีว่าขอให้ฉันไปที่ทุ่งนาเพื่อ จะเก็บรวงข้าวตก ตามแต่ใคร จะมีใจกรุณานาโอมี ตอบนางว่า ลูกของ แม่เอ๋ยจงไปเถอะ นะครับ จงไปเถอะ ก็คือนา นาโอมีเนี่ยอนุญาตให้นางรูธเนี่ยไปเก็บฟ่อนข้าวฟ่อนข้าวที่ตกตามพื้นนะครับก็คือ ขอให้ฉันได้ไปเก็บเถอะอ่าเราก็อาจจะไม่รู้นะครับเป็นก็ประมาณว่า ก็อย่างที่บอกครับเท่าที่ดูแล้วเนี่ยวัฒนธรรมของอิสราเอลเนี่ยก็คือ คนที่มีฐานะยากจนเนาะคนที่มีฐานะยากจนก็จะ จะไม่พูดไม่ต้องไม่ต้องพูดออกมาครับก็คือ วิธีการ วิธีการทำวิธีการ ใช้ชีวิตอ่ะก็สามารถบอกได้ว่าคนคนนี้เป็นคนที่กำลังลำบากเนาะ เรามีก็อนุญาตนะลูกไปเถอะนะครับ ข้อที่สามนะครับ เธอก็ออกเดินทาง หลังเธอก็ออกเดินออกเดินตามหลังคนที่เกี่ยว เพื่อคอยเก็บข้าวตก เผอิญเข้าไปในนาของ โบอาบนะครับ เผอิญเข้าไปในนาของโบอาบโบอาบ นะ โบอาบโบอาส ซึ่งเป็นคนตระกูลเดียวกับ เอลิเมเลกดูเถิด โบอาบมาจากเบธเลเฮมพูดกับ ดูเถิดดูเถิดนี่หมายถึงว่าให้เรา ให้เราสังเกตนะครับดูเถิดให้เราดูคนนี้นะ โบอาบ จากเบธเลเฮมพูดกับคนเกี่ยวข้าวว่าขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเจ้าเถิดพูดกับคนเกี่ยวข้าวนะ เขาทั้งหลายตอบว่าเขาทั้งหลายหมายความว่าเนี่ยเป็นการประชุมตอนเช้านะครับเป็นการประชุมตอนเช้าหรือว่าตอนบ่ายอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วมีคนมากมายฮะเป็นคนเกี่ยวข้าวนะครับแล้วเขาพูดกับนายครับนายพูดกับเขาว่าขอพระเจ้าสถิตอยู่กับ เจ้าเถิดนะครับขอพระเจ้าสถิตอยู่กับเจ้าเถิดก็คือ ขอให้พระเจ้าสถิตอยู่กับเธอนะก็คือเป็นคำอวยพรอย่างหนึ่งนะครับแล้วเขาทั้งหลายจึงตอบว่าขอพระเจ้า ทรงอำนวยพระพรแก่ท่านเถิด คนงานก็ตอบกลับมาว่าขอพระเจ้าอวยพรท่านด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ยก็คือต่างต่างฝ่ายก็คือต่างรู้คุณนะครับต่างรู้คุณกัน หมายความว่าโบอาบเนี่ยเป็นคนที่ มีคุณธรรมเนาะเป็นคนที่มีคุณธรรมและเป็นคนที่ เชื่อในพระเจ้าเชื่อในพระเจ้า และก็คนงานเขาทุกคนก็เชื่อในพระเจ้านะ <coughs> โบอาซจึงถามคนใช้ ผู้คอยควบคุมคนเกี่ยวข้าวนั้นว่า เอ๊ะ หญิงสาวคนนี้เป็นคนของใคร รูธนะรูธบังเอิญเข้ามา คนใช้ซึ่งเป็นผู้ควบคุมคนเกี่ยวข้าวจึงตอบว่าหัวหน้าคนงานนะหัวหน้าคนงานในไร่นะครับก็เลยตอบ ตอบว่าเธอเป็นหญิงชาวโมอับ กลับจากแผ่นดินโมอับ พร้อมกับนาโอมีนางพูดว่าขออนุญาตให้ดิฉันเดินตามคนเกี่ยว คอยเก็บข้าวตกระหว่างฟ่อนข้าวเถอะค่ะ ขออนุญาตนะ เขาก็มาขออนุญาตดีๆนางคนนี้เขาเข้ามาแล้วก็มาขออนุญาตดีๆนะในข้อที่เจ็ดนะครับ นางก็มาเก็บเกี่ยวข้าวที่ตกนางก็มาเก็บข้าวที่ตกตั้งแต่เวลาเช้าจนถึงบัดนี้ เว้นแต่ได้พักหน่อยได้พักหน่อยหนึ่ง ที่เรือน เขาก็พูด บอกลักษณะของนางรูธนะครับเพราะว่าคนงานหัวหน้าคนงานเนาะเวลา เขาพูดกับนายเขาก็จะพูดถึงพฤติกรรมของลูกน้องแล้วก็สถานการณ์ นะเขาก็พูดในเนี้ยเขามีคำชมนะกับคำชมให้นางรูธว่านางรูธมาแต่เช้ามาแต่เช้านี่หมายถึงว่าเช้า ฟ้ายังไม่สว่างนะ เช้าในสมัยนั้นก็คือฟ้ายังไม่ทันได้สว่างเราต้องเข้าใจนะครับว่าที่นั่นเนี่ยเป็นที่ที่ เป็นทะเลทรายเป็นตะวันออกกลางมีอุณหภูมิที่สูงเนาะมีอุณหภูมิที่สูงเขาบอกว่ามาแต่เช้ามาแต่เช้าคือช่วงที่อากาศยังเย็นอยู่ เขามา นางก็เป็นคนขยันนะครับคือในเนี่ยชมว่านางเนี่ยเป็นคนขยันหัวหน้าคนงานเขาบอกว่าเขาเนี่ยได้พักหน่อยนึงที่เรือนได้พักหน่อยนึงที่เรือนก็คือ เดินเก็บตลอดเศษข้าวเศษอะไรพยายามเดินหาเดินเก็บนะครับ แล้วก็ได้พักหน่อยนึงคือเขาเดินตลอดคนงานเขาอาจจะมีผัดเนาะ อันนี้ไปเก็บทางนี้เสร็จแล้วก็ต้องไปเก็บทางนี้เขาก็จะมีงานของแต่ละคนเนาะแต่ว่าคนคนเดียวจะเดินเก็บ ได้ทันได้ยังไง เดินเก็บเดินตามคนงานแค่คนเดียวอ่ะมันจะได้สักกี่ฟ่อนถูกไหมครับ ถ้าเราลองมองในภาพของความจริง นะครับก็คือนางรูธเนี่ยเดินไปทั่วเลยตั้งแต่เช้าคือทั้งทั้งพื้นที่ทั้งหมดของโบโบอาบที่กำลังเก็บเกี่ยวอยู่เนี่ยแล้วว่าเส้นทางทั้งหมดที่คนงานใช้เนี่ย นางรูธจะต้องเดินนะครับถึงจะได้ข้าวนะครับถึงจะได้ฟ่อนข้าว แล้วโบอาบจึงพูดกับรูธว่าลูกเอ๋ยคงเรียกมานะครับเรียกมาแล้วก็พูดว่ารูธเอ๋ยมานี่มา ลูกเอ๋ย ขอฟังหน่อย อย่าไปเก็บข้าวที่นาอื่นหรือทิ้งนานี้ไปเสียเลย จงอยู่ใกล้ๆสาวใช้ของฉันอยู่ใกล้ๆสาวใช้ของฉันนะ ตาของเจ้าจงมองดูตามนา ที่เขากำลังเก็บเกี่ยว กันอยู่ ดูตามนาที่เขากำลังเก็บเกี่ยวกันอยู่ที่ที่เขาเก็บเกี่ยวนะแล้วจงติดตามเขาไป ให้ตามคนงานไปนะครับคนงานไปไหนก็ตามไปนะครับ ฉันได้สั่งพวกหนุ่มๆมิให้รบกวนเจ้าแล้วมิใช่หรือ เมื่อเจ้ากระหายน้ำก็เชิญไปที่หม้อน้ำ ดื่มน้ำซึ่งคนหนุ่มๆตักไว้ โบอาซเนี่ย ไม่เพียงแค่ถามถึง หญิงสาวคนนั้นนะแต่ก็เรียกนางรูธเข้ามาด้วย เพราะเขารู้ไงเขารู้เขารู้บอกว่าเป็นคนนี้คนนี้คนนี้ โบอาซก็รู้แล้วว่าหญิงสาวคนนี้เป็น แต่เขาเรียกเรียกนะเรียกหญิงสาวคนนี้ว่าลูกเอ๋ยนะครับลูกเอ๋ยเนี่ยอายุอาจจะต่างต่างกันเป็นสิบ ต่างกันหลักสิบนะผมคิดว่าต่างกันหลักสิบนะครับสิบยี่สิบปีผมผมไม่รู้นะครับเพราะผมไม่ได้ลึกขนาดนั้นนะ แต่ว่าเรียกลูกเอ๋ยนี่คือเคยเห็นไหม ป้าป้าที่โบสถ์อะเวลาเรียกลูกผมอะเขาก็เรียกโอ้ลูกลูกลูกมา <laughs> คงจะต่างกันนะ ต่างกันเยอะอยู่ก็โบอาซเป็นคนใจดีเนาะ ก็ที่คนงานอวยพรโบอาซเนี่ยอาจจะเป็นอวยพรเรื่องลูกหลานก็ได้นะ เพราะดูโบอาซเนี่ยก็ขาดแค่เรื่องเดียวนะครับไม่ใช่เรื่องเงินแน่นอน <laughs> แล้วก็ไม่ใช่เรื่องผลผลิตแน่นอนเพราะว่าผลผลิตเยอะมีถึงหัวหน้าคนงานคือตัวเองไม่ได้เกี่ยวนะก็คือมีคนงานช่วยเกี่ยวเนี่ยหมายถึงผลผลิตเยอะนะครับ ก็ ผมอาจจะอ่านไม่ถึงบทที่สิบสามละเพราะดูจากเวลาเนี่ยจะสิบนาทีแล้ว นะครับข้อที่สิบสามอ่านไม่ถึงข้อที่สิบสามแน่นอนวันนี้ เรื่องราวค่อนข้างเยอะนะครับเรื่องราวที่เกิดเล็กๆน้อยๆที่พระคัมภีร์บันทึกไว้อะแต่ถ้าคนอ่านผ่านโดยที่ไม่คิดเนี่ย ก็ไม่รู้เลยนะครับนางรูธเนี่ย มาถึงแผ่นดินอิสราเอลเนี่ยแผ่นดินของอิสราเอลเนี่ยเป็นแผ่นดินที่พระเจ้าอวยพร เพราะฉะนั้นเธอ จะต้อง เธอจะต้อง เข้าใจว่าเธอมาพึ่ง ใต้ร่มบารมีของพระองค์ คือพระเจ้าผู้อวยพรอิสราเอล คนอิสราเอลถือว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น ทุกสิ่งอย่างนั้นเป็นพระพรที่มาจากพระเจ้านาโอมีก็เหมือนกัน แต่ผมข้ามเรื่องนั้นไปนะครับก็เลย อาจจะเป็นมันจะยาวไปนะฮะผมก็เลยไม่ได้พูดหมดคือนาโอมีเนี่ย ยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาเนี่ยคือพระเจ้าเป็นผู้ให้นะครับ พระเจ้าคือผู้ให้นะครับ จงทรงปูนบำเหน็จอันบริบูรณ์แก่เจ้าให้พระเจ้าที่อวยพรอิสราเอลเนี่ย ที่เธอมาพึ่งเนี่ย นะชนชาติอิสราเอลเนี่ยที่เธอมากับนางรูธ ให้ ที่นางรูธมากับนาโอมีเนี่ยให้พระเจ้าองค์เนี่ยเป็นผู้อวยพรเจ้าเถิด แบบบริบูรณ์ให้เธอชีวิตของเธอได้สมบูรณ์ ไม่ใช่ว่าเธอมาพึ่งอิสราเอลแล้วก็อิสราเอลจะทำให้เธอสมบูรณ์นะ แต่เป็นพระเจ้าของอิสราเอลที่จะทำให้เธอสมบูรณ์ รูธจึงตอบในข้อที่สิบสามข้อสุดท้ายละรูธจึงตอบว่า เจ้านายของดิฉันท่านมีพระคุณแก่ดิฉันมากที่สุด เพราะท่านได้ปลอบใจดิฉัน และกล่าวคำที่แสดงความเมตตาเอ็นดูต่อดิฉัน ทั้งทั้งที่ดิฉันมิได้เป็นคนใช้ของท่าน นางรูธเนี่ยรู้ได้ได้รู้ได้ทันทีเลยว่า โบอาสเนี่ย เขาเอาใจใส่นางรูธ และนางรูธเนี่ย ไม่ใช่คนงานของท่านเขาก็บอกแล้วฉันไม่ใช่คนงานของท่านท่านยังดีกับฉันขนาดนี้หมายความว่านางรูธเห็นแล้วว่า คนงานของโบอาสเนี่ยได้รับการดูแลจากโบอาสดีมาก โอ้ โบอาสนี่เป็น เป็นตัวอย่างที่ดีมากตัวอย่างที่ดีมากเมตตากับคนงานเหมือนพี่เหมือนน้องถ้าเราดูนะ เขาเนี่ยไม่ได้ฉันเนี่ยไม่ได้เป็นญาติอะไรฉันมาจากที่อื่นฉันเป็นคนต่างด้าว แล้วโบอาสท่านก็ยังดีกับฉันมาก ดูสินางรูธพูด แล้วบอกว่า ท่านได้ปลอบใจดิฉัน ท่านได้ปลอบใจดิฉันหมายความว่า มันเหมือนกับว่า นางรูธเนี่ย พบเจอปัญหามากมายเนาะนางรูธกับนาโอมีเนี่ยทั้งคู่เนี่ยพบเจอปัญหามากมาย แล้วได้รับการช่วยเหลือจากโบอาส เลยทำให้นางรูธเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่า เหมือนคนที่ลำบากมากๆแล้วได้รับการช่วยเหลือจากคนด้วยกันแบบชัดเจนนะ โบอาสทำได้ชัดเจนมากนะก็เลยทำให้สิ่งที่สื่อออกไปเนี่ยทำให้นางรูธเนี่ยรู้ซึ้งนะตอนนั้นนางรูธอาจจะร้องไห้อยู่เนาะ แต่ในพระคัมภีร์อาจจะไม่ได้บันทึกหรือว่าบันทึก แต่ว่า นางรูธเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งนะครับ นางรูธเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งแล้วก็ผ่านสิ่งร้ายๆมาจนมาเจอโบอาส แล้วก็รู้สึกว่าโบอาสเนี่ยดีกับเขามากนะครับอันนี้เป็นความสัมพันธ์แบบ ไม่ธรรมดาเนาะนี่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดา โบอาสเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ผ่านความทุกข์ยากลำบากไม่น้อยเนาะ เพราะว่า พ่อสามีของ นางรูธก็คือหนีออกจากอิสราเอลไป เพราะว่าอิสราเอลตอนนั้นลำบากแต่โบอาสยังอยู่เนาะอยู่จนถึงอิสราเอลเนี่ย อุดมสมบูรณ์ขึ้นนะครับตอนนี้ก็มายี่สิบนาทีละผมรู้สึกว่าผมพูดยาวมาก แค่สิบสามข้อนะครับมันสรุปไม่ได้มันสรุปยากมากเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ฟัง ฟังแบบ แหมข้อความมันเยอะมากนะข้อความที่ถึงเราถึง คนที่เป็นแม่สามี ถึงคนที่เป็น แม่ม่าย ถึงคนที่กำลังทุกข์ใจนะครับล้วนแต่ได้รับการปลอบประโลมจากพระเจ้าแห่งอิสราเอลนะครับก็คือพระเยโฮวาห์นะครับก็ขอพระเจ้า ให้ทุกคนเนี่ยที่ได้ฟังคลิปนี้เนี่ยรู้ไว้เลยว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ปลอบประโลมที่ดีที่สุด ถ้าพระเจ้าไม่ได้มาพูดด้วยตัวเองเนี่ยพระเจ้าก็จะมีคนที่ดีเหมือนโบอาสเนี่ย คนหนึ่งเนี่ยมาพูดกับเราโดยตรง หรือมาทำกับเราโดยตรงกระทำกับเราโดยตรงก็คือมอบสิ่งที่ดีๆที่พระเจ้าจะอวยพรเขา หรือว่าพูดส่งพูดคำพูดดีๆเนี่ยที่จะเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคนที่กำลังท้อถอยนะ ก็คือ ก็ช่วยได้เยอะนะพระคัมภีร์ข้อนี้เนี่ย โดยเฉพาะนางรูธเนาะเราก็รู้เนาะว่านางรูธเจออะไรมาบ้างนะครับเดินทางตอนนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้ง่ายนะ ผู้หญิงสองคนเดินทางข้ามเมืองเนาะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับกว่าจะรอดมาได้เนาะ ก็คือขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับขอบคุณครับ